รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดงานประเพณีบุญคูณลานสู่ขวัญข้าวเพื่อสืบสานประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นณ วัดเศวตวันวนาราม จังหวัดกาฬสินธุ์
นางสาวจิราพร สินธุไพร รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเปิดงานประเพณีบุญคูณลานสู่ขวัญข้าว ประจำปี 2568 ณ วัดเศวตวันวนาราม ตำบลเหนือ อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งมีพี่น้องประชาชนในพื้นที่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น โดยประธานในพิธีได้เข้าพิธีสู่ขวัญข้าว พิธีผูกขวัญข้าวและกล่าวเปิดงาน พร้อมกับหาบกระบุงข้าวและเทข้าวคูณลาน เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการเปิดงาน และได้รับชมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน เยี่ยมชมผลิตภัณฑ์กลุ่มอาชีพ พร้อมทั้งพูดคุยทักทายกับพี่น้องประชาชนที่มาร่วมงานอย่างเป็นกันเอง ทั้งนี้ประเพณีบุญคูณลานเป็นประเพณีที่สำคัญของชาวนาในภาคอีสาน ที่ทำขึ้นเพื่อความเป็นสิริมงคลหลังเสร็จสิ้นฤดูการเก็บเกี่ยว โดยประเพณีบุญคูณลานสู่ขวัญข้าววัดเศวตวันวนาราม เป็นการร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้านตำบลเหนืออำเภอเมืองกาฬสินธุ์ในการคัดเลือกรวงข้าวที่มีความสมบูรณ์มาสร้างเป็นปราสาทรวงข้าวที่ประณีตงดงาม เพื่อระลึกถึงบุญคุณของพระแม่โพธิ์ศพและเพื่อสืบสานประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นซึ่งงานจัดขึ้นระหว่างวันที่ 9 ถึง 12 กุมภาพันธ์เป็นประจำทุกปี เช่นเดียวกับในปีนี้ที่มีการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่อลังการ โดยมีกิจกรรมที่น่าสนใจเช่น ขบวนแห่ปราสาทรวงข้าว การรำบูชาพระแม่โพธิ์ศพ พิธีสู่ขวัญข้าว การประกวดธิดาขวัญข้าวจำแลง และการจำหน่ายผลิตภัณฑ์กลุ่มอาชีพ ออนอิสรานาสินสร้อย สวท.กาฬสินธุ์ รายงาน